สบายดีบ่าวจอนนี่
สบายดี
โอ้มื้อนี้พักผ่อนเนาะ
นอนเต็มที่เลย
โอ้ยแดดร้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
ตัดหญ้าบ่ไหวเลยเนาะ โอ้ยแดดร้อนเข้า แดดร้อนเอาครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ พบพ้อกับบ่าวจอนนี่ บ่าวจอนนี่นี่มาแต่ไส
มันตะดาว
มาแต่ลาว โอ้อยู่เมืองหยัง
ปกติ
เมืองปากกระดิ่งโอ้บ้านแม่ปิ่นนี่เนาะ
แม่นแล้ว
โอ้เป็นพี่น้องกันเนาะ
แม่นแล้ว
โอ้มาได้จักมื้อละก่อ
จักได้สี่ห้ามื้อแล้วบ่
สี่ห้ามื้อแล้วเนาะโอ
แม่น้
เป็นไดขึ้นฮอดบ้านบ่มานี่หั่น
ก็คือฮอดนั่นแหละ
บ่ห่วย <laughs> คือสิขึ้นฮอดบ้านไวแท้ <laughs> โอ้ <laughs> โอ้ขึ้นฮอดบ้านแล้วเนาะ <laughs> อย่าฟ้าวขึ้นฮอด อยู่เมืองไทยจังม่วน
ม่วนนั่นแหละมีหมู่
โอ้ยก็นี่แหล้วหมู่ก็ ค่อยแด่ช่างโหน่งแน่นี่แหละ <laughs> โอ้ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับ บ่าวจอนนี่บ่าวจอนนี่นี่ก็เพิ่นก็เป็น ญาติพี่น้องของแม่ปิ่นน้องทีแอลนะครับเนาะเพิ่นก็มา เอ่อ มาเป็นหมู่เนาะมาเป็นหมู่มาอ่านี่ล่ะ มาเป็นหมู่แม่ปิ่นนี่ล่ะยามบ่าวนิพนธ์เอ่อบ่อยู่บ้านก็ เอ่อพอได้อุ่นใจเนาะบ่าวจอนนี่เนาะ อยากไปเรียนไสเมืองไทยอยากไปเที่ยวไส
อยากไปอยู่หลายบ่อนอยู่
อยากไปหลายบอนอยากไปอยากไปไสแด
แม่น จักบ่รู้
<laughs> โอ้เดี๋ยวจังมือสิพาไปเล่นน่านข่อยพุ่น ไปเล่นไปเที่ยวเล่น มีหลายหม่องหลายบอน หม่องเที่ยวกะ ทีแอลสบายดี
ค่ะ
โอ้กินหยังนั่น กินหยังก่อ
กล้วย
กินกล้วยโอ้ไปโรงเรียนมาเนาะวันนี้เนาะ เออ หมู่หลายบ่ไปโรงเรียน
หลาย
บ้า หลายเนาะ <laughs> พาชมบรรยากาศโคกหนองนายามแลงครับพี่น้องครับ โอ้ฮ้อนเอาคือเก้าครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ บ่มีลมเลยแม้แต่น้อย ฝนก็บ่ตกครับ สองสามมื้อแล้ว โอ้โห ต้นไม้บ่ไหวติ่งเลยครับ พาชมบรรยากาศ ชิ้นงานด้านเคาน์เตอร์กัน เป็นเสร็จสับเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ แบบกระลือแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง หลังจากที่ปูนเสร็จโตเนาะ นี่ก็ ลงน้ำยาเอลอยครับ น้ำยาเคลือบผิว หรือว่าแลกเกอร์นั่นเองครับพี่น้อง ส่วนด้านนั้นก็สิเป็นสังกะสีเด้อพี่น้องเด้อ บุด้วยผนังสังกะสีครับ นี่ครับ โอ้โห ทางนั้นก็สิเป็น หูสายแก๊สขึ้นมาครับพี่น้อง ซิงก์ก็ติดตั้งแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เหลือแต่เก็บยาแนวครับ ส่วนงานด้านนอกก็ ฝ้าก็ ใส่เป็น สังกะสีคือกันครับ นี่ครับ สไตล์บ่าวนิพนธ์ หรือว่าสไตล์อาร์ตอาร์ตนั่นเองครับพี่น้อง นี่ครับเป็นสังกะสีเหมือนเดิม อันนี้สังกะสีตัวเก่าครับ อันนี้อันใหม่ ใส่แล้วเมื่อเช้านี้ครับพี่น้อง โอ้ ก็สิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ ฝ้าเพดาน บุด้วยสังกะสี ยิงขอบด้วยคิ้วเหมือนเดิมครับพี่น้อง ครับคิ้วบัว คิ้วบัวนี่ก็จะเป็นขนาดสามนิ้วครับ โอ้ส่วนทางนี้ก็ เป็นโต๊ะกินข้าว บ่าวนิพนธ์สื่อใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ โอ้โต๊ะชุดนี้ก็ คลาสสิกครับ ทำด้วยไม้สะแบงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ บ่าวนิพนธ์จัดมาเมื่อวานนี้ครับ โอ้กะ ถือว่า เป็นที่น่านั่งเหมือนกันครับ ครับ ไม้สะแบงทั้งดุนเลยครับ นี่ครับ มีพนักพิง โอ้ ครับ พอดีครับ พอดีนั่งกินข้าว นี่ก็ความยาวก็จะอยู่ที่ หนึ่งเมตร เมตรหกสิบเซนเด้อพี่น้องเด้อ แผ่นกว้างก็ จะอยู่ที่เจ็ดสิบเซนครับ เจ็ดสิบยาวเมตรหกสิบครับ ครับ ด้านเก้าอี้คือกันครับ โอ้โห ได้ครัวใหม่แล้วก็ได้โต๊ะกินข้าวใหม่พร้อมครับ ฮ่า ได้การครับพี่น้อง มีทั้งตัวยาวตัวสั้นได้พี่น้องเด้อ อันนี้ตัวสั้นก็สำหรับนั่งคนเดียวครับ หัวโต๊ะ ส่วนทางนี้ก็ นั่งได้ประมาณสามคนครับ ฝั่งละสามก็เป็นหก เจ็ดแปดรวมกับหัวโต๊ะกัน พอดีครับพี่น้อง พอดีบ่แม่นชุดเล็กแล้วก็บ่แม่นชุดใหญ่ครับ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
โอ้อันนี้ก็เป็นท่านสจอาทิตย์ทองรอดนะครับเด้อ
ครับ
หมูเสี่ยวเหยเกยหักบ่าวนิพนธ์ครับผม
ครับผม
โอ้นี่กำลังเอ็ดอย่างน้อนี่ครับ
กำลังสิลวกหอยแครงครับ
โอ้
ครับ ครับ
ได้หวยแข้งมาตัวนี้
ครับ
ป้าเถอะ
พอดีแวะ แวะตลาดคำตะกร้าครับวันนึงนี่เลยหอยแครง้
โอ ตลาดข้ามอากาศนี่น้อ
ครับ
โอ
จักสิได้ห้ยังมาต้อน
เอ
เล่น
อ
เอาหอยแครงแล้วไปต้อนเพิ่นเถอะนะครับ
เมื่อนี้มาคำจังน้อยเนาะครับเนาะ
ครับมาคำจังหน่อยครับหัวตะเลียวเวียกครับนี่
โอ้
ครับ
ฮ่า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  ภารกิจกับติดพันขนาดเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับครับ
<laughs> โอ้ลวกนี่แบบนี้เนาะครับเนาะ
ครับ งานครับ บ่ด่วนเลยครับเอาเลย
โอ้ โอ้ลวกบ่โดนตัวสั่น
บ่ด่วนครับบ่ด่วนครับ
อืม
ตำรวจมาชุบพวกครับ
โอ
ต้องมีเลือด้จังหน่อยครับจังเสียบ
อืม ฮ่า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  บรรยากาศยามแลงแห่งโคกหนองนาก็สิประมาณนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้ นี่ครับ มื้อนี้บ่าวนิพนธ์มีแขกครับพี่น้อง ครับ หมู่พวกเพื่อนฝูงเพิ่นมาเยี่ยมมายามครับ โคกหนองนา อืม ครับ มื้อนี้ก็ อากาศร้อนอบเอาครับพี่น้อง ฝนไม่ตกเลย บ่มีลมเลยครับพี่น้อง ร้อนเอาอย่างคักเลย โอ้นี่กะ ที่ระเบียงนี่แหละครับ อือหือ เปิดไฟส่องสาดก็สวยงามครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับ นำภาพให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันครับ อืม โอ้ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วครับ ขณะนี้ก็ เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ พระอาทิตย์กำลังสิตกดินครับพี่น้อง
โอ้ยไม่ตะกี้เนาะ
อือหือ
สองพันไป
ที่อื่นๆล่ะครับเป็นยังไงเนาะบรรยากาศทางกรุงเทพกรุงไทย บ่ว่าสิเป็นทางสมุทรปราการสมุทรสาคร กรุงเทพและปริมณฑล ได้ข่าวว่าฝนตกหนักเป็นยังไงน้อยเนาะครับ น้ำท่วมหรือยังเนาะกรุงเทพ คือว่าแล้วเนาะ น้ำมันหลากมันไหลกะ ระบายบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว เป็นยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านด้วยครับเด้อ โอ้สวัสดีครับ
ครับ
พบพ่อกับช่างโหน่งคือเก้าครับผม ทุกมือ เป็นประจำที่โคกหนองนา โอ้ มื้อนี้บรรยากาศ มีแนวแก่เนาะ โอ
เป็นไหมเป็นไหมเป็นไหม
้ เป็นได ม่วนอยู่บ่ เป็นได
ระวังแน่
เราเมืองไทยเป็นอะไรเราขาวเมืองไทยแห้งบ่
แหงอยู่
แห้งอยู่บ่ โอ้แห้งสู่ฟังพุ่นได้อยู่บ่
ก็พอๆกันเลย
พอๆกันบ่
แม่น
โอ้ รสชาติเด้
รสชาติ ฝั่งคุณแซ่บกว่า
ฟังพุ่นแซ่บกว่า
แม่น
โอ้แบบนี้ โอ้เว้าให้อยากไปกินซีมทางพุ่นเด้เนาะ <laughs> มันสิหอมหวานนุ่มกว่าบ่ทางพุ่น
มันบ่นุ่มดอกแต่มันสิแซ่บกว่า
บ่มันแซ่บกว่า
เราอะ
เรา
<laughs> เรา
แซ่บกว่า
เราแซ่บกว่าว่าซั่น <laughs> โอ้ นี่เป็นบ่าวนิพนธ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ <laughs> บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องมื้อนี้ก็ เลิกค่ำคือเก่าครับพี่น้อง
เล่าพ่อจากพ่อของง่าเขามีอะไร
อืมเนาะโอ้รปภเนาะ
เนี่ยเราพ่อ
อืม
รอพ่อ
รปภนี่สั่งตรงมาจากพุ่นเลยเนาะ
จากจากนอก
อืม
นอกจากมีกล้องจรปิดแล้วก็มีรปภครับ
ครับโอ
เพิ่ง้ฝึกการใส่อาวุธไป
อืมได้การเนาะ
เขามาบ่ได้เลย
เออ
เพราะว่าขึ้นล่ำใส่ก่อนเลยบอก
<laughs> รปภแห่งโค้งหนองนาก็คือบ่าวจอนนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับบ่าวจอนนี่โอ้หน่วยการดีอีหลีพุ่นน่ะ
ต้องห่วงไป
อืม
นี่แหละบ่อยู่บ่ต้องห่วงครับมีพี่น้องอยู่น้ำอยู่ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวมีอยู่พี่น้องอะ
<laughs> เออ <laughs> มา มาดุมาเรื่อยอยู่บ่เมืองไทยหั่น
โดนๆเทื่อ
ดนๆเทื่อโอ้ส่วนมากมาเนี่ยมาไสเนี่ย
บ่จักเว้ย มีแต่ไก่วิว
ไกลวิว
มาแต่ไก่วิวเว้ย
ไกลไปฮอดไทย
เอากรุงเทพ
บ่โอ้ไปฮอดกรุงเทพพุ่น
แม่น
ป๊าดโธ่ ไปฮอดกรุงเทพพุ่นเนาะบ่าวจอนนี่เนาะ ไปหยังกรุงเทพหั่น
ไปทำงาน
ไปทำงาน
เฮ้
โอ้ ไปเที่ยวละดนอยู่บ่
กะโดน
บ่จักเดือนดน
สองเดือนสามเดือนบ่ฮอดปีดอ้ก
จักปี โอ บ่ฮอดปี
แม่น
สองสามเดือนเนาะ ไปทำงานบ่
ทำงาน
โอ้ทำงานหยังหนออยู่กรุงเทพ
ก่อสร้าง
โอ้ทำงานก่อสร้างเนาะ อืมเป็นสร้างหยังสร้างไม้สร้างปูน
สร้างปูน
สร้างปูนเนาะโอ้ บ่ธรรมดาตัวนี่บ่าวจอนนี่นี่เนาะ ชื่อว่าจอนนี่นี่พ่อแม่ตั้งให้เลยบ่
แม่น
โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี่บ่าวจอนนี่เนาะ อืมชื่อเล่นเด้
บ่มี ชื่อเดียว
ชื่อเดียว จอนนี่เลย
จอห์นนี่
ชื่อไปโรงเรียนกับจอนนี่
แม่น
โอ้ บ่ธรรมดาเนาะ <laughs> เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอจบไปสำเนียงสก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้า ในเวลาเดียวกันนี้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ ทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับเป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์โดยดีมาตลอด สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ